วิธีการย้ายชันโรงจากกล่องกระดาษมาสู่กล่องเลี้ยงนะคะ อันนี้เป็นกล่องกระดาษที่เพื่อนให้มานะคะ เปิดดูคือจึ้งมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไข่เต็มมาก อันนี้เรายังไม่รู้นะคะว่ามีน้ำผึ้งหรือเปล่า เราเลยแยกขยายนะคะ โดยเอาไข่แก่ไข่อ่อน เกสรมาไว้ในรังใหม่นะคะ ยกมาเป็นแผงแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดูจากกล่องเดิมว่าเขาวางลักษณะแบบไหนเราก็วางแบบนั้น ที่จึ้งมากเลยนะคะ กล่องนี้มีไข่นางพญา3ฟองเลยค่ะ เราสามารถใส่ในกล่องนี้1ฟองแล้วเก็บไว้อีก2ฟองนะคะ อันนี้พี่ลักษณ์แยกได้2กล่องแล้วก็ไข่นางพญานี่ไข่นางพญานะคะ เขาจะมีตัวใหญ่ๆนี่แฟนจิ้มให้ดู แต่พี่ลักษณ์ไม่ได้โฟกัสนี่ไข่นางพญานะคะ เดี๋ยวสักครู่เขาจะเอาให้ดูมันจะใหญ่กว่าทั่วๆไปนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตนะคะ เห็นไหมคะ ไข่นางพญานะคะ ถ้าเพื่อนๆเจอกล่องแบบนี้นะคะ แยกขยายมาใส่กล่องเลี้ยงนะคะ อย่าลืมเอาไข่นางพญามาใส่ด้วยในทุกๆกล่องนะคะ แล้วก็เฝ้าสังเกตเขาถึงพฤติกรรมแล้วก็การเจริญเติบโตนำกลับไปวางตรงบริเวณที่เราหยิบกล่องเก่าไว้นะคะ จะทำให้แล้วก็หลังจากนั้นก็ปิดเลยค่ะ ปิดพลาสติกนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรหรืออยากทำแบบไหนอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะคะ อันนี้มีน้ำผึ้งด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปดีกว่ามันจะยาวเกินไปนะคะ หลังจากเราติดพลาสติกแล้วเราก็ยิงแม็กเลยค่ะ เพราะกล่องนี้สมบูรณ์แล้วค่ะ มีไข่แก่ไข่อ่อน มีเกสร มีนางพญานะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝานำกลับไปวางตรงชั้นวางที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตามไปดูค่ะวางไว้อันนี้เป็นบริเวณบ้านจัดสรรของพี่ลักษณ์เองนะคะ เลี้ยงไว้บริเวณบ้านหลังจากแข็งแรงแล้วก็จะไปไว้ที่สวนนะคะ อันนี้เรา เลี้ยงไว้ในบริเวณบ้านข้างๆ กำแพงบ้านนะคะทำเป็นชั้นไว้นะคะ อันนี้นะคะนี่แยกขยายแล้วก็พอเขาแข็งแรงก็ไปไว้ที่สวนค่ะ อันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์กดหัวใจกดแชร์แล้วก็กดติดตามพี่รักไว้นะคะ เดี๋ยวพี่รักจะเอามาฝากเรื่อยๆค่ะ